Good morning ค่ะ Good morning มา วันนี้เช้ามาจัดไปเอาอะไรมาคิด วันนี้ดาอยากจะให้เพื่อนๆคิดในแง่ คือดาได้ความคิดในแง่ที่ว่า การที่เราให้ค่าตัวเอง รักตัวเอง แบบนะ ไม่ตัดสินตัวเอง แล้วแล้วเราก็ไม่ตัดสินผู้อื่น พอเราเราเริ่มเริ่มมาตรงนี้ดาบอกได้เลยนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆจะมีการมีความท้าทายเข้ามาเรื่อยๆบางแล้วมันจะมาเป็นรูปแบบหยาบก่อน คือแบบอะไรที่มันแบบใหญ่ ๆ ที่เราสามารถมองเห็นโดยที่ตอนที่เรายังแบบว่า ไม่คิดที่จะมาตื่นรู้หรืออะไรอย่างเงี้ย เรามองเห็นได้ง่าย แต่พอเราเริ่มซอยละเอียดนะคะเขาเรียกว่า อ่าเหมือนกับมองนะ เหมือนแหหรือเหมือนมองเนี่ยคิดไปได้ไงไม่รู้ที่ที่เราไปดักปลาเมื่อก่อนมันห่างใช่ไหมเราก็จะได้แค่ปลาใหญ่ก็คือเหตุการณ์ใหญ่ๆเท่านั้น เราถึงจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉันหรือมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเราจะจะสะสะดุดได้ก็คือเราจะได้ใหญ่อย่างนั้น แต่ทีนี้เรามาถักมองนะมันเริ่มเล็กลงพอเริ่มเล็กลงมึง <coughs> ปลาใหญ่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยตุ้มมาเรารู้เลย แต่ว่าเราเริ่มมาจับปลาเล็กได้แล้วก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เพื่อนๆต้องจำไว้นะคะว่า ไอ้เรื่องปลาซิวปลาซิวเรื่องกุ้งฝอยเนี่ยค่ะ มันสามารถ turn เป็นเรื่องใหญ่ได้ ถ้ามันลอดไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเรามองใหญ่ๆใช่ไหมมันก็จะลอดลอดแล้วเราก็จะไม่เห็นเราจะจับมันไม่ทัน ไล่มันไม่ได้ แต่พอวันหนึ่งนะมันก็กลายเป็นปลาใหญ่เราถึงจะไม่ได้แล้วคือตุ้มทีเดียว พังเลย รับไม่ได้เลยหรือแบบว่า โอ้ยนะ เห็นภาพเนาะเนี่ยดาคิดได้ไงไม่รู้ว่าเออมันเหมือนมองเนี่ยถ้าพอทีนี้วันเนี้ย ดาก็บอกเออวันนี้นะเธอดาเธอมาเริ่มมาปุ๊บบางทีเรื่องเล็กๆมัน turn ขึ้นมา บางทีมันหงุดหงิดหัวใจนิดนึงบางทีมันมีเรื่องกระทบมาอย่างเงี้ยมันมีเรื่องท้าทายมาหงุดหงิดหัวใจเพราะว่าดาก็เลยมานั่งเนี่ยอ๋อตอนนี้มองเรามันเริ่มถี่ลงถี่ลงถี่ลงพอถี่มากๆปุ๊บเรื่องเล็กๆเนี่ย มันเริ่มมาติดเริ่มต้นอ่ะทำให้เราดาก็มาตื่นรู้ก็คือว่าอ๋อทำให้เราคิดทันไงจากไอ้เล็กๆเนี่ยถ้าเผื่อดา ignore มันหรือดาแบบไอ้นี่มันคือไม่เห็นมันหรือไม่ใส่ใจมัน มันเนี่ยแล้วดามาดูเลยว่าหลายๆเรื่องที่เรื่องใหญ่ๆที่ผ่านมาในชีวิตดาน่ะมันมีหลายเรื่องคือมันมีเรื่องมาจากไอ้เล็กๆอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยอย่างที่ที่ที่ดาสัมผัสเนี่ยสะดุดตอนเนี้ย มัน turn ไปเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าการที่ว่าเราไม่ละเอียดพอมองเรามันไม่ละเอียดปลาซิวมันเลยรอด พอวันหนึ่งปลาซิวมันกลายเป็นปลาวาฬอย่างเงี้ย เราถึงมารู้ถึงอีกทีนึงแล้วเราก็ไม่รู้สาเหตุสุดท้ายมันเป็นปลาซิวมาก่อน ก่อนที่มันจะมาเป็นปลาวาฬในวันนี้เนี่ย การตื่นรู้อันนี้ที่ดามานี่เพราะว่าหนึ่งมีคนมา inbox ดาแบบส่วนตัวนะมาถามดาดาก็จะเนี่ยเนี่ยแนะนำได้เลยว่าการที่เขาจะถามเขาถามนะว่าการที่ที่มาฝึกฝึกอย่างเงี้ย อ่ามันได้อะไรแล้วมันเห็นอะไรมันแตกต่างอะไรดาจะบอกวันคำแรกเลยคือว่า ไม่เข้ามาคุณจะไม่รู้ เหมือนคุณมีมองแต่คุณไม่ลงไปตกปลาคุณก็จะไม่รู้ว่าคุณจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลา อันนี้ฝึกฝึกของใครรู้ใครรู้มันมันบอกกันไม่ได้จริงๆประสบการณ์ของดา ก็ประสบการณ์ของดา ของคุณก็คือต้องเป็นของคุณมันมันมันไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่า แพทเทิร์นเรามาต่างกันนะ <coughs> แต่ดามาพูดคือ ให้เพื่อนๆได้เริ่มมามามากันกรองคือจัดระบบว่าเรารู้ว่าระบบของเราอยู่ตรงไหนนะตอนนี้ อย่างวันเนี้ยดาดามามีมันมีเคสบางอย่าง ที่เริ่มมายิ้มยิ้มหัวใจ ดาดาเรียนกับทุก เห็นดาพูดพูดอย่างเงี้ยมีอารมณ์โกรธอารมณ์หลงอารมณ์รักเหมือนกันหมดนะคะเพื่อนๆ แต่ที่ว่าเราลงมาทำนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราอยากจะมา ขัดเกลาเราอยากจะมาฐานซอให้มันมันแบบ ให้เราคือจุดมุ่งหมายของดาคืออะไรก็ทำให้กูสะเทือนไม่ได้ความสุขมากๆก็สะเทือนกูไม่ได้ความทุกข์มากๆก็สะเทือนกูไม่ได้ เงินมากๆก็สะเทือนกูไม่ได้เงินน้อยๆก็สะเทือนกูไม่ได้นี่คือจุดมุ่งหมายของดาทีนี้คุณทุกคนต้องรู้ว่าจุดมุ่งหมายของเราคือของคุณของคุณคุณน่ะคืออะไร บางคนคืออยากรวยหรืออะไรอ่ะมาเส้นทางเนี้ยวันหนึ่งอ่ะดาบอกได้เลยดามองเห็นได้เลยว่าคุณรวยแน่นอนคุณมีแน่นอนเพราะสุดเพราะจริงๆแล้วอ่ะเรามันมีกันทุกคนเลยค่ะคุณค่ะอันนั้นไม่ต้องกลัวเลยแต่ที่มาฝึกตรงเนี้ยคุณจะได้ด้วยตัวคุณเองคือ เดินระหว่างทางระหว่างประสบการณ์ของคุณแต่ละคนอย่างดาก็มีประสบการณ์ของดาเรียนไปเรื่อยๆแล้วดาก็เริ่มเรียนสิ่งรอบข้างสิ่งรอบข้างนี่แหละค่ะอย่าปิดโลก เพราะถ้าเราปิดโลกแล้วเข้าป่าเหมือนไปธุดงค์เนี่ย มันมันจะง่ายดาบอกได้เลยว่ามันง่ายเพราะว่าอะไรมันไม่มีอะไรมากระทบแต่เราอยู่โลกมนุษย์เนี่ยเพราะว่าอะไรเราเลือกที่จะอยู่สองโลกอย่างอย่างอย่างพระธุดงค์เนี่ยท่านคือตัดเลยตัดทางโลกคือไปทางธรรมอย่างเดียวแต่เราอะ เราต้องการยังอยู่ทางโลกนึกออกไหม เรายังอยู่ในทางโลกก็คือเราต้องสองฝ่ายมันจะมีกระทบเพราะว่าอะไรเรายังมีฝ่ายที่จะต้องอยู่ในโลกเพราะฉะนั้นมันก็จะ หนักเหนื่อยไหมใช่ ถ้าถ้าถ้าสนุกใช่ไหมใช่ ถ้าคุณเป็นคิดเป็นเรื่องสนุกคุณก็สนุกดาบอกได้เลยบางทีนะดามองอย่างบางทีเป็นเรื่องสนุกมากเลยจริงๆแต่บางทีก็แบบว่า <sighs> ตก ธรรมชาติค่ะเพื่อนๆธรรมชาติเราไม่ใช่พระอิฐพระปูน เราไม่ใช่เครื่องยนต์ที่ไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเปิดเปิดปุ๊บติดปั๊บพอดับปุ๊บก็คือดับเลยไม่ใช่เรายังอยู่เนี่ยเพราะอะไรเราถึงต้องมานั่งมานั่งแบบเนี่ยมาทำมานั่งนับจิตนับใจตัวเองยกจิตยกใจแบบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมันดาพยายามให้มันเป็นเรื่อง challenge คือแบบว่าเรื่องท้าทายเรื่องสนุกไปเลย อย่างวันนี้ดาอยากจะมาเน้นอ่าอยากไม่ใช่มาเน้นคือ มันมีเรื่องยิบยิบเนี่ยตรงเนี้ยดาก็เลยว่าเออการที่ เราเราเราไม่ตัดสินคน ทำให้เราได้มีมีมีเคสอย่างเงี้ยมาให้เราเพื่อให้เราไม่ตัดสินเขาแต่มีอีกข้อหนึ่งที่ซึ่งมันมันขึ้นมาในหัวดาว่าบางครั้งสมมุติว่านะคะคนมาเหยียบเท้าเรา เหยียบเหยียบเหยียบแล้วเราก็ปล่อยให้เขาเหยียบ โดยที่เขาไม่รู้ตัวนะ อันนี้เขาก็ทำโดยไม่รู้ตัวนะคะ ดาก็เลยมานั่งนึกพอเออเหยียบครั้งแรก เอาเหยียบครั้งที่สองเรายังปล่อยอีกดาบอกว่าเฮ้ย มันไม่ถูกต้องแล้ว มันไม่มีถูกมีผิดจริง แต่กรณีอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่บอกเขา เขาก็ไม่รู้ เขาก็ทำอะไร เขาก็สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้คุณสร้างความบาปกับคุณเห็นไหมเนี่ยเท่ากับว่า ดาเลยไม่รู้ว่า เออ การที่คนคนบางนึงบางทีแบบว่า เราให้เราให้เกียรติเขา เราให้เครดิตเขา เราให้อ่าอ่าความนับถือเขาไป แต่ถ้าวันหนึ่งเขาเกิดความนับถือตัวเองเขาไม่รู้อ่ะการที่เราไปบางทีเขาเกิดความเคยชิน เหมือนเราให้อภัยคนบางทีรอบสองรอบน่ะ มันรู้สึกดีนะ แต่ถ้ารอบสามรอบสี่นี่ไม่ใช่แล้วนะคุณคุณต้องกลับมาคิดแล้วนะ มันเยอะไป ดีดีจริงค่ะ แต่แต่อย่างนั้นอ่ะ คุณ ต้องคิดว่าคุณได้ไปสนับสนุนให้กับคนเขาเพิ่มความแย่ในตัวเขาหลังจากนั้นเขาจนติดเป็นนิสัย นั่นแหละเท่ากับเราไปสนับสนุนเขา เท่ากับเราอ่ะไปสร้างบาปโดยไม่ตั้งใจเช่นกัน เขาเหยียบเราตอนแรกเขาไม่ตั้งใจหรอก หรือเขาผิดคำพูดกับเราหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เคสนะคะ อันนี้เราพูดเปรียบเทียบ แล้วแต่เคส พอเขาทำคุณสักครั้งสองครั้งน่ะ เราคือเราโอ้ยกูกำลังเรียนดี กูจะต้องให้อภัยคนต้องรักคนใช่ค่ะ แต่ถ้ามันครั้งที่สามที่สี่นี่ไม่ใช่แล้วนะคะเพื่อนๆ คุณกำลังฝึกให้เขาเคยตัว ถ้าเขาไม่ดีคุณก็ต้องเตือนต้องบอกได้แล้ว แต่ถ้าหลังนั้นมันไม่ใช่มันไม่ฟังคือเขาเลือกที่จะเป็นอย่างนั้นแล้วทำอะไรได้คะ ไม่ตัดสินคนได้ไงที่เราเรียนมาเราฝึกฝึกตัวเองมา โอเคค่ะ ทางใครทางเผือกค่ะ นะ เก็ตไหมคะ ถ้าครั้งที่สามที่สี่แล้วคือมันไม่ใช่แล้ว เขาเริ่มเขาเลือก ถ้าเราทักเราเตือน สมมุติเรามีเพื่อนเราเราทักเราเตือนเขาแล้ว เขาไม่ฟัง เพราะว่านั่นเขาคือเจตจำนงเขาอาจอยากจะมาเป็นแบบนั้น ต้องปล่อยค่ะ เราต้องนับถือเราต้องไม่ตัดสินเขา แต่ทางใครทางเผือก ทางของเราอยู่ทางนี้เราต้องอ๋อโอเค คนนี้ไม่ใช่แล้ว ตัดได้ตัดค่ะ เพราะว่าหนึ่งถ้าคุณไม่ตัดแล้วคุณยังยอมยอมเขาเนี่ย คุณสร้างบาปสร้างกรรมให้เขา เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ตัว แล้วถ้าคุณไปสนับสนุนเขาแล้วพอเขาเคยตัวปุ๊บ ไปกันใหญ่ อย่างมันเหมือนเราที่เราเคยตัวที่ตอนวันนี้อย่างดาบอกกูเคยตัวเรื่องนี้แล้วตอนนี้กำลังมาดัดสันดานตัวเองเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นอย่างนั้น นี่นะคะ ข้อเนี้ยซึ่งบางคนเนี่ย อยากคือเราอยากเป็นคนดี เรากำลังมาปฏิบัติตัว รักตัวเอง รักคนอื่นอภัย อภัยอวยพรไว้ใจให้พรอะไรต่างๆเนี่ยใช่ แต่ ระวังนิดนึงค่ะ ต้องดูด้วย ว่าอันนี้อันไหนเนี่ยแยกแยะให้ออก ถ้าแยกแยะไม่ออกมันก็ คุณฝึกไปคุณก็ที่ที่เขาพูดว่าอะไรนะ ที่คนเขาบอกว่าอะไรนะ เป็นคนดีก็คือจะต้องเป็นแบบว่าเสียเปรียบหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นอย่างเงี้ย นี่แหละมันจะเป็นกรณีอย่างนี้ไป คนดีไม่ใช่คนโง่ค่ะเอาแค่นั้นนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย